สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่สองเดือนเจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทางนิเคอิเช้า vip แล้วก็นิเคอิบ่าย vip นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้า ก็คัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาดูผลออกนะครับผลออกของนิเคอิเช้า ออก เก้าสามศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ เก้าสามศูนย์ศูนย์ห้า ชุดวินผมก็เข้าเลขศูนย์ตัวเดียวเนาะเข้าตัวเน้นด้วยนะครับแปดศูนย์แต่ว่า เลขเด่นของผมมันหลุดนะครับเลขเด่นหลุด ตัวแทนก็ก็คือสาม นะครับ แต่ว่า แต่ว่าใครเอาสามตัวไปตัดเล่นนะครับเข้านะครับสามตัวไปตัดเล่น เข้าที่ห้าศูนย์นะครับเพราะว่าในคลิปผมก็บอกแล้วเนาะนะครับใคร ไม่เอาในวินหรือว่าไม่ได้ตัวเจาะก็ลองเอาสามตัวไปตัดเล่นดูนะครับก็ถือว่าถ้าตัดเล่นสามตัวก็เข้าที่ห้าศูนย์ นะครับห้าศูนย์ ครับไปกันต่อที่นิเคอิบ่าย vip นะครับบ่าย vip ก็ <coughs> เข้าตัวไม่ไม่เน้นเนาะ แปดไม่มานะครับแปด แปดไม่มาก็ตัวแทนเขาเหมือนกันนะครับสาม เข้าที่สอง สาม นะครับแต่ตัวที่ผมไม่ได้เน้นก็เข้านะครับเข้ามาด้วยกันเก้าหกเลย นะครับใครเอาสามตัวไปตัดเล่นก็เข้า เก้าหก กับชุดวินก็เข้านะครับเก้าหก วิ่งโหลดเข้าหมดเลยรอบบ่ายนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ แต่ผมไปเน้นที่เลขแปดเนาะแปดไม่มาก็ตัวที่ผมเจาะก็คือ แปดหกกับแปดเก้าถ้าเล่นเก้าก็จะเป็นเก้าหก เก้าเก้ากับเก้าหก นะครับ ก็ถือว่า ตัวเน้นไม่เข้าเข้าตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับ แต่ว่าใครเล่นทั้งหมดนะครับเจ็ดชุดนะครับมีโอกาสได้นะครับเจ็ดชุด เพราะว่า ผมยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับเจ็ด สี่ หกเป็นตัวประกบอยู่ด้านหลังนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะนะครับวันนี้สามตัวใครเอาไปตัดเล่นก็เข้าทั้ง เช้าและบ่ายเลยเนาะนะครับห้าศูนย์กับเก้าหก ครับก็มาตามกันต่อนะครับในวันที่สาม ครับช่วงนี้แนวทางของผมก็หลายแนวทางเนาะก็มีเข้ามีหลุดนะเดินไม่เขาเรียกว่าการเดินของทางเลขยังแนวทางนะครับมันช่วงนี้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เนาะนะครับ ครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ คันผมจะหยุดปล่อยคลิป ปรับสูตรผมก็เป็นห่วงสมาชิก เอฟ ซี เนาะนะครับบางท่านอาจจะ ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าสำหรับผมนะครับ การให้แนวทางนะครับถ้าหลุดบ่อยๆมันก็ ไม่ดีนะครับ ไม่ดี ก็ทำให้สมาชิก เอฟ ซี ก็พูดง่ายๆก็เสียตังค์กันเนาะนะครับ ก็อยากจะหยุดปรับปรับสูตรนะครับ แต่ก็จะลงให้ตามปกตินะครับก็เดี๋ยวผมปรับไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าว่าไม่เข้านะครับผมก็ต้องกลับขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ก็มาดูนิเคอิเช้า vip นะครับนิเคอิเช้า vip วันนี้ ตอนเช้าผมก็ลงคลิปสั้นให้เนาะนะครับแต่ว่าใครได้เห็นผมก็ลงไปก่อนหน้านี้แล้ว ผมจะเลือกลงเฉพาะตัวที่แนวทางที่มันเข้าบ่อยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอสั้นเนาะนะครับ เพราะว่าบางทีคลิปวิดีโอสั้นนะครับ มันมันไม่เหมือนกับมันไม่ละเอียดเหมือน คลิปเต็มนะครับ เรามาดูนิเคอิเช้า vip นะครับวันนี้ชุดบินผมให้ สามสี่ เก้าสองเจ็ด กับสูตรเลขเด่น เลขเด่นวันนี้ได้สามกับสี่ ได้สามกับสี่นะครับ แนวทางผมผมเน้นที่เลขสี่ ใครชอบเลขสามจับที่เลขสามนะครับ ก็จะจับให้ที่ สี่สาม สี่เก้า สี่สอง แล้วก็สี่เจ็ด กับสี่สามสี่เก้าสี่สองแล้วก็สี่เจ็ดนะครับ ส่วนสามตัวนะครับ สามตัวตามจริงผมอยากจะจับให้สามชุดนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นคลิปสั้นผมลงให้สามชุดนะครับถ้าเป็นคลิป เต็มนะครับผมเน้นให้ตัวเดียวเลยนะครับ ผมจับไปที่ จับไปที่ห้าสี่เก้าเนาะนะครับห้าสี่เก้า ครับหรือว่าใครจะเอาสามตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับห้าสี่เก้านะครับ ก็ตัวเน้นๆก็คือ สี่เก้า เน้นในสี่เก้ากับสี่เจ็ดนะครับถ้าใครจะเล่น ชุดอื่นก็ได้เนาะนะครับ สี่เก้ากับสี่เจ็ด กลับไปต่อที่นิเคอิบ่าย vip นะครับ จุดวินนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เลขเด่นผมให้ที่ สอง กับสาม ผมเน้นในที่เลขสองนะครับเน้นในที่เลขสองถ้าชอบเลขสามจับที่เลขสามนะครับเพราะว่าสองแนวทางมันชนกันที่เลขสาม ระวัง มันก็มามีโอกาสมาเนาะสาม แต่ในสูตรของผมเน้นไปที่เลขสองนะครับ ผมก็จับตามสูตร ก็จะเป็นสอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก กับส่วนสามตัว จับไปที่ ห้า สอง สี่ หรือว่าสอง สี่ ห้าก็ได้สอง ห้า สี่ก็ได้นะครับ ก็เอาสามตัวไปตัดเล่นก็ได้เนาะ แต่ว่าใคร ชอบเลขน้อยๆนะครับก็เอาสามตัวไปตัดเล่นเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นเอาก็ได้นะครับข้างบน สอง สาม สี่ ห้า หก นั่นตัวที่ผมเน้นให้วันนี้ผมเน้นให้สองชุดนะครับก็จะเป็นสอง สี่กับสอง หก นะครับสอง สี่กับสอง หก ครับก็มีแค่นี้เนาะสำหรับนิเคอิเช้า vip นะครับ ใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้ ครับใต้นี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่สามเดือนเจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ